ຕອນນີ້ມີມີອ້າຍແລ້ວມາມາເປັນຜູ້ລ່າມແປໃຫ້ເລີຍໄດ້ນີ້ບໍ່ຂອບໃຈຂອບໃຈອ້າຍເຮົາກໍແຫ່ໄປເລື້ອຍໆເນາະແຫ່ນີ້ນີ້ມັນມັນຂຶ້ນບໍ່
หมดคืนประมาณหกโมงเช้าจึงเริ่ม เริ่มนั้นเอาเอาของประเภทนี้นั้นมามาส่งบอน
ໄປສົ່ງຢູ່ທີ່
ที่ที่ภาษา
ທີ່ປະສາດ
เจ้าเจ้าเจ้าแต่คันว่าบ่เฮ็ดฮีตตัวนี้ครับมันบ่เลวเพราะว่าฮีตตัวนี้มันคือถาม
ບໍ່ອັນບ້ານໜຶ່ງເຮັດບ່ອນໜຶ່ງບໍ່ເຮັດເທື່ອໜຶ່ງບໍ່ບ້ານໜຶ່ງຫຼືວ່າເຮັດເປັນເທື່ອບໍ່ເລີຍ
อิงอิงตามบุคคลที่บุคคลว่าที่ถามเขาจะมาเฮ็ดคันมันบ่ถามก็เขาบ่เฮ็ด
ຄັນຖາມ ລະເຮັດເນາະ
บะ คันถามเลยเฮ็ดบางบางบางคนก็มันบ่ถามก็ก็เฮ็ดเอาบุญกินทานนำ
ເອີ
พวกที่ใต้นะนำปูนำยา
ນ້ຳປູນ້ຳຍາເອີ
เจ้าเจ้าเจ้า
ມ່ວນເນາະແບບເພິ່ນຕີກ້ອງກໍມ່ວນເນາະ
เจ้าเจ้าเจ้า
ເພິ່ນເພິ່ນເພິ່ນໄດ້ຮຽນໄດ້ເນາະຮຽນຕີ
เฮียนเฮียนตีก่อน
ເພິ່ນຕ້ອງໄດ້ຮຽນຕີກ່ອນເນາະ ມີອ້າຍເພິ່ນມາ
ถ้าถ้าตีถ้าถ้าตีบ่บ่ถูกก็เขาบ่เอา
ອະທິບາຍ ວ່າບໍ່
ต้องต้องได้ตีใหม่เอาคนมาตีใหม่นะ
ເພິ່ນອ້າຍເພິ່ນມາອະທິບາຍຢູ່ຟັງເນາະຮີດຄອງປະເພນີເນາະ ຄັ້ງແລກເອ້ຂ້ອຍໄດ້ມານີ້
เจ้าเจ้าเจ้า
ກໍມ່ວນຢູ່ເດ້
เจ้าเจ้า
ຄັ້ງແລກກໍມາມ່ວນຢູ່
แต่ว่ามีคนแบบนี้ก็ถ้าเขาบ่เฮแบบนี้ก็มันบ่เลวเฮียแน่นอน
ແຫ່ໄປນຳເພິ່ນເນາະເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຈັກຫຍັງເນາະແຫ່ໄປເລື້ອຍ
อัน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 มีปืนพร้อมและมีปืนและมีฮูป
ໆປະລາຕິ
อ่าพลาสติกฮูปคุยฮูปฮีเนาะบางเทื่อมันมีฮูปนกฮูปอิหยังมันต้องครบชุด
ໂອ້ ເອີ ຄົບເລີຍເນາະ
เอาเจ้าเจ้า
ແຫ່ໄປນຳເພິ່ນກັນ
แล้วก็งัวควายผู้ใดเฮ็ดงัวเฮ็ดควายก็ต้องเฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดน้อยๆน้อยๆแล้วมาเกณฑ์ไว้อยู่นี่จะเป็นกล่องเนาะ
ມາມານີ້ນະ ເອີ
นี่ๆนับตีโมที่เป็นไก่
ເອົາມາ
เจ้าเจ้า
ເຮັດເປັນພູໜ້ອຍໆ
เฮ็ดเป็นพูดน้อยๆพอมันเคยผู้ใดออกก็เอาให้เขาเขาหมดอันนะ
ເອົາມາໂຮມກັນໃນນີ້ເນາະ
เจ้าเจ้าแล้วก็มาอันหมอหมออร่อยหรือวะเขาเขาบอกนะ
ບອກ
เออเออเออเขาบอกว่าเคยเท่านั้นผู้นั้นเท่านั้นเคยอันนี้เท่านี้หรือว่าเคยอันนั้นได้ไก่ได้ยังได้ควายหรือว่าได้ยัง
ໃຫ້ມາເອົາ ມາ ມາມາໄວ້ໃນນີ້ ແລ້ວ ກໍບອກ
เจ้าเจ้าเจ้า แล้วก็บอกหมอนั้นเป็นผู้บอก
ໝໍໝໍຮ້ອຍເປັນຜູ້ບອກ
หมอลอยเป็นผู้บอกเราบอกเราเองดอกเคยผู้ใดใดใดยังยังก็เราบอกให้
แต่ตอนนี้เราก็มาฮอบดึกเนาะ ว่าสิมาเบิ่งอันน่ะงานบุญละปืบตอนในยามกลางคืนเนาะว่าเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราสิพามาเบิ่งเนาะบรรยากาศในยามกลางคืนอากาศก็สิหนาวๆหน่อยหนึ่งมารอบกลางคืนแต่เพิ่นสิเขาเอิ้นอร่อยเนาะอร่อยก็คือแบบจักสิว่าจั่งใดเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเนาะยามกลางคืนเพิ่นพาแห่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะเพิ่นสิตีแห่แนวนี้หมดคืนเนาะตีแห่หมดคืนเพิ่นอร่อยเกินว่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งจักหน่อยไปไปมาตีมาแจ้งๆอากาศสิหนาวๆหน่อยหนึ่งนะเขาเอิ้นว่าอร่อยอร่อยบ่รู้ว่าแปลว่าหยังก็สิประมาณว่าแห่เนาะเพิ่นจะตีอยู่หมดคืนแห่หมดคืนเลยจนแจ้งเดี๋ยวเพิ่นแห่มาฮอดฮอดแล้วเราสิให้เบิ่งเนาะเพิ่นก็สิแห่อ้อมพราหมณ์เนาะบ่รู้ว่าเพิ่นหยังเอิ้นพราหมณ์บ่แบบวัยหนุ่มผู้บ่าวผู้สาวเนาะผู้บ่าวผู้แพ้วแบบผู้แสผู้สาวเขาก็สิแห่อ้อมอ้อมอ้อมทางด้านหลังเรานี่เขาสิเอิ้นพราหมณ์ประมาณนี้แหละเพิ่นสิแห่อ้อมหมดคืนเนาะจนแจ้ง <laughs> จื้อว่องเว้นนี่
เขาหาอะไรก่อนเขา คุณค่าสัตว์ เราอีกแล้ว เออผู้สาวรัดนาอีก
โอ้ย ເພິ່ນກໍຈະມີແຫ່ ແຫ່ລະປືບ ແລ້ວກໍເພິ່ນອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍກໍຄືແບບ ຊິປະມານວ່າບອກກ່າວຜີປູ່ຍ່າຕາຍາຍ ແບບຜີຍາຕິພີ່ນ້ອງຫັ້ນນະ ໃຫ້ມາຮັບເອົາ ແບບຄັນເວົ້າງ່າຍໆກໍທາງເຮົາກໍຄືເຂົາເຮັດບຸນແລ້ວກໍອຸທິດໄປຫານະ ອັນນີ້ກໍຄືລະປືບ ກໍຄືເພິ່ນເຮັດໄປຫາແບບຍາຕິພີ່ນ້ອງພໍ່ແມ່ທີ່ລ່ວງລັບໄປນະ ໃຫ້ມາຮັບເອົານະໃນມື້ນີ້ ກໍຄືແບບໝໍອະລ່ອຍກໍຄືແບບເປັນຜູ້ບອກກ່າວໃຫ້ໃຫ້ມາເອົາ ມາເອົາສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນນະນະ ແຕ່ຄັນວ່າປຽບກັນທາງພຸດເຮົາກໍຄືແບບພະສົງໃຫ້ພອນນັ້ນແຫຼະ เขาเว้าง่ายๆ ອັນນີ້ກໍຄືໝໍອະລ່ອຍບອກເປັນພາສາ ພາສາລາວເທິງເນາະ ກໍຄືແບບບອກໃຫ້ຜີ ຜີປູ່ຍ່າຕາຍາຍມາຮັບເອົາສ່ວນບຸນເນາະ ເຮົາກໍຮູ້ມາປະມານນີ້ເນາະ ສອບຖາມມາ ແລ້ວດຽວເຮົາກໍມາເບິ່ງເນາະ ເພິ່ນແຫ່ກໍມ່ວນໄປຢ່າງໜຶ່ງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອເນາະ ແຕ່ແຕ່ຈິງກັນຈັງຫວະກໍມັນເປັນຕາພອນຢູ່ໄດ້ລະ ແຕ່ຂ້ອຍເປັນຫ່ວງວ່າທາງດ້ານເທິງນະມັນຊິ ມັນຊິຕົກໃສ່ຫົວຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍຢ້ານມັນຕົກໃສ່ຫົວຂ້ອຍ ແຕ່ວ່າເວລາ ເວລາເພິ່ນ ເພິ່ນຕີກອງມັນກໍຊິເປັນຈັງຫວະແບບເປັນຕາເຕັ້ນແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ເປັນຕາເຕັ້ນຢູ່ ແຕ່ວ່າຕີກອງກໍເປັນຕາເຕັ້ນ ແຕ່ວ່າຢ້ານທາງເທິງຫຼຸດໃສ່ຫົວກັບປານນັ້ນ ໃສ່ໄพ่ใส่หน้าตัวเองเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิ เฮาก็สิแห่ไปนำเพิ่นคือกันเนาะ เพิ่นว่าคันบ่ คัน คันบ่เต้นน่ะสิคลำเพิ่นว่า ท่าเต้นแล้วคัก เออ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 เอาจังหวะนี้